สนับสนุนโดย hafele
สวัสดีครับพบกับผม poori รันพึกครับ ในช่วง Home Idea by h e f e l e เคล็ดลับดีๆ มีไว้ให้คุณครับสำหรับวันนี้ครับ ผมมีเรื่องประโยชน์ของการใช้งานระบบกุญแจ ล็อกประตูอิเล็กทรอนิกส์ภายในบ้านมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
ความปลอดภัยนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เราควรให้ความสำคัญในการเลือกซื้ออุปกรณ์เพื่อล็อกนิรภัยภายในบ้านกันอย่างจริงจัง เพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยของคุณและคนที่คุณรักนะครับกฎการเลือกซื้ออุปกรณ์นิรภัยภายในบ้านนั้นก็คือ ข้อ 1 ต้องเลือกคุณภาพวัสดุที่คงทน และเหมาะสมต่อความต้องการ ข้อ 2 ต้องมั่นใจถึงความปลอดภัยที่จะได้รับเป็นอย่างดี ข้อ 3 ดูที่ลักษณะการใช้งานที่ตอบสนองความต้องการได้เป็นอย่างดี ทั้งหมดนี้ควรนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการเลือกซื้ออุปกรณ์ล็อกนิรภัย เพื่อความปลอดภัยของบ้านคุณนะครับ
ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าระบบกุญแจล็อกประตูอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะสมัยนี้นะครับ ให้ความปลอดภัยสูง คงทน ตอบสนองความต้องการ เหมาะกับการใช้งานเป็นอย่างยิ่งครับ รูปทรงนี้ก็บางเบาครับ ง่ายต่อการใช้งาน และที่สำคัญครับ การ์ดใบนี้เนี่ยนะครับ สามารถลิงก์กับลิฟต์ได้ด้วย เมื่อนำการ์ดใบนี้นะครับแท้เข้าไปกับลิฟต์ครับ ลิฟต์ก็จะนำท่านขึ้นไปสู่ชั้นที่ลงโปรแกรมไว้ การ์ดใบเดียวครับ ใช้ได้ทั้งลิฟต์ทั้งประตู โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจครับ สัปดาห์หน้า Home Idea จะมีเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย hafele